สตาร์ทมือด้วย
ใช่นี่ฟังเลยไหม้
โอ งานแลนะเนี่ย
อ่ะไงตัดนิ้ว
โง่
ท่อน้าหำน้าหำใส่ห้าครับท่อปลายคาร์บอน
สวัสดีครับเอสโมโตไทยแลนด์ครับวันนี้พีเอสจูจี้สนามบีเลสนะครับที่เดิมเลยวันนี้มาเยือนบีเลสอีกครั้งหนึ่งในรอบน่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วแหละมาบ่อยครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ใต้แล้วนะครับมาที่สนามบีเลสมาดูรถภาคกลางมาดูรถสองจังหวะแหมแต่เจ้าของมาวันนี้ไม่อยากจะถ่ายเลยพูดตรงๆมันมันเป็นคนที่สร้างวีรกรรมไว้ให้กับคนทั้งประเทศผมบอกเลยคนรักเขาอะประมาณหลักร้อยแต่คนเกลียดหลักล้าน เขาอยู่ข้างหลังผมแล้วเดี๋ยวคงมาไม่นานอะ ได้ยินเสียงไหมล่ะ จะไม่ไม่ชนกูเลยล่ะ <laughs> อะ
อ่ะดิฟมาเลยพี่เป็นไง
แล้วจอดก็ไม่ตรง mark ด้วยนะ
อ้าวมาร์กอยู่ไหนล่ะ
เออไม่เป็นไรชอบมากเอาจอดเลย
ท่านนี้ก็ได้
เอาไม่ได้ด้วยนะครับ
อืมอ่ะหมุนเอาก็ได้พี่
อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้าแอดยกล้อครับ
ครับผมเนี่ยคนที่ผมบอกนะครับว่าคนรักหลักร้อย
คนเกลียดหลักล้าน รู้ๆกันอยู่
<laughs> คอนเซ็ปต์ของเขาอ่ะคือที่บอกว่าคนเกลียดเขาไม่ได้เกลียดจริงหรอกมันเป็นคอนเทนต์
ใช่พี่
เกลียดแบบคอนเทนต์
ใช่ใช่
เกลียดแบบหลอกๆใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เกลียดจริงป่ะนะ
เกลียดจริงๆเราไม่รู้มันเกิดจาก อาร์ ซี เครื่อง
เทียร่า
เทียร่าตอนนี้อัปเกรดใหม่แล้วเอามาลงเป็นอีกหนึ่ง อี พี อีกแล้ว
รถจ่ายตลาด
วัน วันนี้ผมบอกเลยผมจะจับคู่ fighting กันผมจะเอาแลมโบกับ
คู่ขิงกัน
อาร์ ซี
อ่า
ขิงเลยวันนี้ผมผมเอาแลมโบเพื่อนมาวันนี้
ขิงเลยวันนี้ขิง มา มาพร้อมวันนี้ขิงพร้อม
มาพร้อมวันนี้แต่วันนี้นะแอดคันนี้คือนาโว
โนว่า
เอาใหม่มันไม่ชัดมันไม่ตรงล็อกคันนี้คือนาโว
อ่ะ นูโว
พอไป ท่านผู้ชมดูรถกันเลยดีกว่าอ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อยไหนมาอ่ะรถคันนี้เป็นรถของใคร
รถเพื่อนครับ
รถเพื่อน
ใช่รถเพื่อน
สุดไหม
สุดพี่
สุดแบบไหน
มันเอาง่ายๆแท้ทั้งลำพี่
แท้ทั้งลำแท้เดิม
ใช่ แท้เดิมทั้งลำ
แรงเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้ารถสำนักไม่แรงก็ไม่อยากจะถ่ายเท่าไหร่นะ
ไม่รู้แต่ก็ขิงกับ อาร์ ซี บ่อยเหลือเกินนะคันนี้ขิงกันทั้งวันเลย
คันนี้เป็นขิงกับของแกเหรอ
ใช่ขิงขิงกันทุกวันเจ้าของขิงกับผมทุกวันอะไม่ไม่ได้ซีเรียสกัน
แต่สักพักกูว่ายิงกันแน่
ขิงก็ ไม่มีไม่มีพี่
<laughs> ไม่มีนะ
ใช่ใช่
ไอสัตว์ไอ้กูตามมึงไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ก็แบบว่าแบบว่าถ้าเออถ้าโดนแล้วก็แก้ทำใหม่อย่างงี้ไม่ไม่ได้ไปซีเรียสพี่
อ่า ครับผมคันนี้เป็น อาร์ ซี ของเพื่อน
ไม่ใช่พี่โนวาพี่
เอาเอาเหี้ย
ไปอาร์ซีกัน
คิดไปถึงนู้นแหละเป็นโนวาของเพื่อนภายนอกท่านผู้ชม
เรียบเรียบเลย
ดูสายกรุงเทพเขาแต่งกันก็จะประมาณ clean clean แบบนี้เลยเขาเรียกว่า
ใช่
clean ได้ไหม
clean พี่ clean
clean
เน้นเดิมเดิม
ทำมาเต็มไหม
ก็ก็ระดับหนึ่งพี่
ระดับหนึ่ง
ใช่ก็พอๆกับ อาร์ ซี แหละก็มีชงมีชักพอกัน
โห จริงเหรอ
ชักเท่ากันแต่ว่าลูกลูกอาจจะเล็กกว่าแค่
เช็ด ลูกเล็กกว่าแต่ชักเท่ากัน
ลูกเล็กกว่า ใช่
เอาออกแทนเพื่อนอีกนะ
ครับออกแทนเพื่อนตลอดครับเพื่อนไม่ค่อยอยากจะออกเลย
เออทำไมวะ
กลัว
กลัว
ใช่กลัว
พวกนี้กลัวกล้อง
ไม่ผมบอกบอกว่าจะได้ทัวร์มาลงที่ผมคนเดียว
อ๋อ
ทุกระบบจบที่ผมคนเดียว
อ๋อ
ใช่ประมาณนี้
ตามนั้นเลยคันนี้คือโนวา
โนวาครับ
วาโน
โนวา นาโว เฮ้ย
รถสไตล์กรุงเทพครับท่านผู้ชม
ครับ
มันก็จะแบบน้ำเงินขาวดำ
ใช่พี่
คุมโทน
ใช่
โทนอารมณ์ไหนเนี่ย
อารมณ์แบบ clean ๆพี่
clean clean
เรียบๆใช่ เรียบๆง่ายๆเจ้าของ
อืมวัยรุ่นหรือคนแก่
วัยรุ่นพี่ อายุเท่ากัน
เท่ากันเลยนะเอ้าบอกไปเลย
ก็
ล่างยันบน
ล่างก็มี อ่ะ
เอาบนยันล่างก่อน
อ่ะบนบนก็มีฐานดำแท้พี่
อืม
นี่ฟังเสียงแฟดๆสายเอิญเออไม่ใช่เอิญ เอช วาย บี เออ
เอช วาย บี
ข้างบนก็มีอันเนี้ยแท้แท้เบิกทุกทุกอย่าง
เบิกที่ไหน
เบิกศูนย์พี่
เบิกศูนย์
ใช่นี่ไมค์ก็แท้แล้วก็กุญแจก็แท้ นี่กุญแจแท้เบิกใหม่เลย
ใหม่ขึ้นไหม
ไมค์ขึ้นพี่
ขึ้นด้วย
ใช่ ทุกอย่างขึ้นหมดพี่นี่ไฟก็ขึ้น
เห็นบอกว่าไฮไลท์เด็ดอยู่ที่สตาร์ทมือด้วย
ใช่นี่ฟังเลยไหม้
โอ
นี่
งานแลนะเนี่ย
อ่ะไงดัดนิ้ว
งอโอเค
ใช่เขาชอบทำ
ฝั่งนี้ก็จะเน้นเดิม
เหมือนเดิมพี่
เดิมแท้
คุมโทน
เก่าเก็บ
คุมโทนน้ำเงินพี่
ครับผมสวยไฟหน้าสวยนะไฟไฟเลี้ยวก็สวย
เบิกพี่ ครับ
ยาวนิ้วกลางกูขอร้อง <laughs> เดี๋ยวช่องบิน
อ๋อ
อันนี้เบิกใหม่แน่นอน
เบิกครับเบิกทุกอย่างเบิกใหม่แต่ว่าชุดสีแท้มือสองทำสี
เบิก แท้มือสองทำสี่นะฮะ
ใช่ ยังเก็บ
แววนะ
แวววาว
แววตาแตกเลยอะ
แววที่มันที่มันเป็นไอ้นี่ป่ะพี่น้ำมันทอดไก่อะน้ำมันเตาแววเรียกว่าพี่งง
สงบนิ่งให้กับมุกนะแอด <laughs> ต่อมามามาแอดมา
อ่ะครับมี
ฝั่งนี้โอ้ปั๊มแท้ด้วยฮะ
ใช่ปากข้างพี่ปากข้างแท้ก็จาน
จาน
แอล เอส พี่
แอล เอส จานใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับไซส์ยางใหญ่มาก
ใช่ครับ ยางสองสองห้าเท่ากับ อาร์ ซี เลยครับหน้าหลังเท่ากัน
ครับผม ขอเป็น
Excel Asia ครับ
ครับผมโอ้ดูจุกลมเนี่ย
สไตล์เก้าสิบก็ต้องอย่างนี้
อ่าอารมณ์เหมือนในนะแอดน้ำอัดลมจนหัวจรวดอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออไม่โคตรเหมือนเลย
ใช่
อ่ะต่อไป
อ่าต่อไปข้างล่างก่อนเนี่ยพี่
ครับ
อ่าอันนี้ก็ชุบสตาร์ทชุบ
สวยเฉยอ่ะ
ยังไม่ไล่เครื่องท่อท่อน้าหำหำน้าหำอ่ะ
เออ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่คำหยาบมันเป็นชื่อน้าจริงๆครับผม
ใช่ชื่อ น้าหำใส่ห้าครับ นี่ท่อปลายคาร์บอน
ของน้าหำนะฮะ
ใช่น้าหำ
โอ้จะติดชื่อไหมน้าก็แบบ
น้าหำน้าหำเน้นคำว่าหำพี่
จริงๆมันคือชื่อจริงๆนะครับเอไอ
ใช่ชื่อชื่อเขา
ต้องต้องตรวจสอบดีๆนะฮะ
ใช่เป็นชื่อคนครับ
ครับผม
ปั๊มหลังผีเสื้อ
สวิงอาร์มเดิม
แท้ งามเดิมทำสี
กระทุ้งนี้สายถักแท้นะ
กระแทกพี่
เอช วาย บี ใช่ป่ะ
ปั๊มกระแทกพี่
กระทุ้ง
เน้นกระแทกพี่ปักปักปัก
<laughs> นั่นเห็นมีอะไรครอบอยู่อ่ะ
นี่ไงของโนวาพี่ของเดิม
จริงเหรอ
นี่ของแรเนี่ยหายากนะ
ทำไมพี่ไม่ค่อยเห็นเลยวะ
ส่วนมากถอดทิ้งพี่ดูดิ
เอาเหรอ
เนี่ยติ๊กเกอร์แท้เนี่ย
เป็นอันแรกๆเลยนะไม่เคยเห็นจริงๆ
แท้เดิมใช่ เนี่ยจางๆเลยเนี่ย
ต่อไปโชค
โจ๊ก
เขียวๆน่าจะเป็น
นายตัน
ไม่ในตอนก็แคปซี่สองอย่างนะฮะ
ผมว่าผมว่าเดิมทำสี
เดิม
<laughs>
ยางเป็น Battlax นะครับ
ครับ
ข้างหลังก็ Bridgestone Battlax
ยางเอาเรื่องอยู่นะพี่
ยางยี่ห้อนี้ดีครับ
ใช่
อดีตสปอนเซอร์ พี เอส
ใช่ยางดีเลย
เข้าอีกได้นะครับ
เข้าเยอะๆได้ก็ดี
เข้าเยอะๆได้ครับ เป็นยางเล็กที่ผมนิยมใช้
ใช่
แล้วรถทุกคันในบ้าน เจ็ด คัน แปด คันผมใช้ของ Bridgestone Battlax
แบ็ค เน้นในสนามก็ใช้กันนะพี่ใช้เยอะมาก
ใช่ครับใช้งานก็ดี อ้าวโฆษณาเสร็จแล้วขอบคุณครับต่อไปโนวา
ใช่ใช้แข่งก็มันพี่ ครับ โนวา
ฝั่งนี้ เฮ้ย เป็นลักษณะไม่ใช่สติกเกอร์ปะ
สติกเกอร์พี่เคลือบ
เอาเหรอ อ๋อ สติกเกอร์เคลือบอีกทีหนึ่ง
เคลือบเคลือบอีกทีนึงมันดูเหมือนไม่ใช่สติกเกอร์นะ
เออ มันดูเหมือนไม่สติกเกอร์
ใช่ใช่ดูดูดูมันเนียนกับชุดสีไปเลย
อืม เหมือนเหมือนการทำ paint สีอะ
ใช่ใช่
สวย
สวยพี่มันดูดูเอาง่ายรถเขาเบิกเกือบทั้งคันพี่
จริงๆ รถคันนี้แบบพี่บอกว่ามันพอมารีวิวกับแกมันขัด
ใช่ใช่พี่มันขัด
บุคลิกที่ผายเลย เออ
มันต้องให้เจ้าของมารีวิวเจ้าของทำอะไรอยู่ไม่รู้กลัว
รถแบบสภาพแบบเรียบร้อยแต่แกกวนสตีนอ่ะ
ใช่
เอาตรงๆอะ
ใช่ใช่ เดี๋ยววันหลังผมจะกระโดดกระโดดรถเต้นไปแถวนู้นพี่
อะ
ผมจะกระโดด
อันนี้เห็นพี่เอสพูดหยาบกับแอดนะครับ แอดเป็นทีมงานนะฮะ
ครับ
อย่าไปคิดเยอะครับ มาให้แอดมา
อย่าคิดเยอะครับ
ฝั่งนี้
คุยกันเล่นๆไงเฉย
เบาะนี้เป็น
ชิดตลาดภู
ครับผมตามนั้น
ใช่ปะชิดพี่
เขาไม่ได้สปอนเซอร์ไป
ใช่
ต่อไป อ่ะ แอด ต่อไป
ครับ ครับ
ฝั่งนี้
ครับ
ทำไมโซ่ยานอย่างวะ
เจ้าของไม่ค่อยดูแลพี่วันๆนะบอกให้ทำรถไม่ทำนอนเล่นวัน
เออ ภายในมีอะไรบ้าง
มีนิดหน่อยพี่
ไม่มีกลับบ้านเลยนะ
ใช่มีมีมันต้องมีทีเด็ดพี่ภายในต้องมีทีเด็ด
ไม่งั้นสู้ อาร์ ซี ไม่ได้เอาประมาณนี้ท่านผู้ชมฝั่งนี้ก็เป็นงานเดิมหมดเลยนะ
ใช่ เดิมพี่
เดิม
เดิมเก็บหมดเลย
ก็คงต้องดูเครื่องแล้วละวะแอดใช่ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยตอนแรกมาเละคนนี้อีกพี่
เอานั่งตรงนั้นแหละ ดูเครื่องหน่อย เครื่องทำอะไรเนี่ย ถ้าจะต้องก้มขนาดนั้นสิงอยู่ในเครื่องไปเลยป่ะไอ้เหี้ยโคตรกวนตีน
พอเครื่อง ฟังปากดีนะ ลูกอาห้าชักหนึ่งจุดสอง
เท่าไหร่นะ
ชักหนึ่งจุดสอง
อะไรชักหนึ่งจุดสอง
เขาเวียง
เขาเหวี่ยงอะไร
เขาเวียงบีดมั้ง ไม่รู้กันเดาเดามั่วน่าจะใส่ได้
อืม คาโบ
เคเลียม
เคเลียม ปาก
เดี๋ยวเดาว่าน่าจะสามสิบ
สามสิบเอาประมาณนี้ ไม่เอาแล้วก็ไม่ถามแล้ว แค่นี้
เอาไปไหนอะพี่
ประมาณเนี้ย
อันไหนอะมา
เอ้ยเดี๋ยวทำไมน็อตน็อตตรงรูอันนี้ไม่ไม่มีตั้งหลายตัว
น็อตไหนพี่
น็อตตรงชุดสีอะ
อ๋อไรเบาพี่
ถามจริงตรงนู้นก็ไม่มี
ไม่เขาขี้เกียจใส่
อ๋อไม่ใส่
ไม่เพราะว่าเวลาเขาถอดมาไล่ เขาเพิ่งจะไล่มาเสร็จแล้วก็
อ๋อ
ไม่อยากถอดเข้าถอดออก
เออมันมันกลายเป็นรู เหมือนชุดสีเทียมเลยเนาะ
ดู ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเป็น
คงแคลงคงแคลงคงแคลง
เป็นชุดสีแท้พี่
แท้นะครับนี่ตรงกลางก็ไม่มีเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่ไม่มี พร้อม กระชากออกมาอย่างนี้
เออ ไล่เบา ฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้
ขับให้ดูได้ไหมคันนี้
ได้พี่
แรงไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ว่าไม่แรง
มันไม่มีอ่ะมันต้องมี
สติกเกอร์เพิ่มหมา
ใช่
อ้าวฟังเสียงกันหน่อยครับก่อนที่ไปชมรันกัน
นี่นี่
น่า กูโคตรเกลียดท่าเลย
เฮ้ยพี่มันน่าจะวิ่งได้เหรอพี่
เดี๋ยวลองดู
เออลอง
แอดสุดท้ายละ
ท้ายแล้วครับ
ฝากอะไรหน่อยฝาก Facebook เจ้าของเจ้าของหน่อย
ฝาก Facebook เจ้าของเดี๋ยวส่งมาให้พี่ Facebook เจ้าของ
ขึ้นทางด้านขวาทางด้านซ้ายคือของแก น้าแอดยกล้อ
อ๋อ
ใช่ปะ
ครับ
หรือ
น้าแอดยกล้อเพจ
เพจ
เพจน้าแอดยกล้อ
TikTok ชื่อเหมือนกันไหม
ชื่อเหมือนกันพี่
เหมือนกันเลย
เข้าเข้าไปขิงกันได้
เข้าไปขิงกันได้
ใช่
คันนี้เดี๋ยวรอดูชมว่าคันนู้นจะขิงได้หรือเปล่าเงียบ
แหมไม่ให้ดูหรอก
<laughs> ไม่เขาแคปไปแล้วเต็มๆแล้วแหละคันนี้วิ่งจริงๆเท่าไหร่เนี่ย
ว่าน่าจะมีจมไม้นะพี่
ร้อยหก
ใช่แล้วผมจมไม้อยู่เลย
เครื่องก็ทำมาพอสมควรเลยนะ
ใช่พอสมควร
แอดขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปชมตอนที่
ครับผม
ขับกันว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
อ่ะดีครับไปก่อน